สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัสมาสินธุภิญโญ ชื่อเล่นชื่อพอเพียง อายุ 10 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพอเพียงค่ะ กัสมาสินธุภิญโญ อายุ 18 ปีค่ะ
จะมาโชว์อะไรให้พวกเราดูคะ
ยิงธนูค่ะ
กีฬายิงธนูเองก็ยังคงเป็นสิ่งที่หนูรักมากๆอยู่ ถ้ามีโอกาสค่ะ ก็ยังอยากจะกลับไปเล่นในฐานะนักกีฬาทีมชาติในวันที่พร้อมค่ะ
นี่คือโจทย์สุดท้ายนะครับก็คือผลองุ่นนะครับ
ยิงทะลุกระดาษแล้วลอดห่วงไปโดนสตรอเบอรี่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัสมาสินธุภิญโญ ชื่อเล่นชื่อพอเพียง อายุ 10 ปีค่ะ ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ซึ่งวันนี้จะมาโชว์อะไรให้พวกเราดูคะ
ยิงธนูค่ะ
แล้วมีความฝันอยากได้อะไรกลับไปคะ
อยากได้รองเท้าวิ่งให้พ่อค่ะ เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนชอบวิ่ง แล้วก็อยากให้สุขภาพคุณพ่อแข็งแรงจะได้อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ
สวยจังเลยลูก
เอ้ยลูกจำไว้นะ ถ้า Believe อายุขนาดนี้ให้มาแสดงความสามารถเพื่อจะเอาวีลแชร์ให้พ่อ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้นะฮะ
ก็คงจะอีกสัก2 ปี ผมจะป่วยแล้วเหรอครับ
ครับผม
คุณเป็นพี่ที่น่ารักมาก
ครับผมฮะเอายัง
โอ้เอารองเท้าคุณพ่อชอบจังเลยอ่ะ
ชอบมากเลยอ่ะ
ดูซิไม่มาให้ตัวเองด้วยแม่คุณเอ้ย
ตายแล้ว
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ลุยเลยค่ะ
ค่ะ
โจทย์ข้อที่1ครับพอเพียงจะแสดงความแม่นยำในการยิงลูกแอปเปิลครับ พอเพียงพร้อมนะครับ
ลูกแอปเปิลที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้มีขนาดเพียงแค่7 เซนติเมตรครับ
เล็งครับ
โอ้ตายแล้วแม่นมาก
ใหญ่ไปไหมครับพี่ตั๊กใหญ่ไปนะครับ
มันก็เล็กแล้วนะฮะ
เดี๋ยวข้อต่อไปจะเล็กลงกว่านี้ครับข้อต่อไปโจทย์จะยิงอะไรลูก
ส้มค่ะ
ผลส้มครับทีมงานครับขอผลส้มครับ
ผมขอถามเลยนะฮะ
ครับ
ส้มหรือว่าลูกมะนาวครับผม
ส้มฮะลูกใหญ่
ส้มครับแต่ว่าเราเลือกผลเล็กนิดนึงครับ
ส้มที่ทางทีมงานเตรียมมาลูกนี้มีขนาดเพียงแค่5 เซนติเมตรเท่านั้นครับ
เล็งครับ โดนนะครับ ยังรู้สึกใหญ่ไปไหมครับพี่ตั๊กครับ
ใหญ่ไปครับผม
ใหญ่ไปอยากได้อะไรครับ
ผมอยากได้เป็น องุ่นครับผม
องุ่นเหรอ ยากไปไหมลูก
นี่คือโจทย์สุดท้ายนะครับก็คือผลองุ่นนะครับ เทียบกับขนาดนิ้วโป้งนะครับ
องุ่นมีขนาดเพียงแค่ 2.5 เซนติเมตรหรือเทียบเท่าขนาดของหัวแม่มือเท่านั้น
ระยะนี้เล็กมาก
แต่ว่ามันไม่เล็กเลยค่ะ
ไม่เล็กเลยในสายตาหนูนะครับ พอเพียง เล็งครับ ไม่มั่นใจนะครับยังได้ลูกเวลามีครับหายใจลึกๆครับ ความฝันสูงสุดของคนที่เล่นกีฬายิงธนูคืออะไรลูก
ติดนักกีฬาทีมชาติค่ะ
อยากติดทีมชาตินะครับแล้วถ้าหนูจะติดทีมชาติได้ต้องทำยังไงครับ
ก็จะต้องฝึกซ้อมนะคะแล้วก็ ต้องมีสมาธิอยู่กับตัวเอง มีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงค่ะแล้วก็ถ้าเรามีจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงเนี่ยมันก็จะทำได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างทั้งการเรียนการทำงานการเล่นนะคะมันใช้ได้กับทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โห พอเพียงมากครับพอเพียงจริงๆครับดีจริงๆครับดีงามมากครับ
ครู ชื่นชอบในความมุ่งมั่นของหนูครูมั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ได้มาง่ายๆหรอกมันต้องผ่านการความพยายามความภาคเพียร แต่ครูชอบที่สุดเลยคือหนูรวบสมาธิของหนูได้นะแล้วหนู พุ่งไปที่เป้าด้วยสายตาที่มันมุ่งมั่นมากซึ่งอันนี้ครูนับถือใจของหนูมากๆจริงๆนะคะฉะนั้นสำหรับครู ผ่านแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ผ่านครับ
พี่หอยให้ครับผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
รองเท้าไซส์ที่คุณพ่อใส่ได้ให้กับหนูนะลูกนะพอเพียงครับ พอเพียงครับ กีฬายิงธนูเนี่ย ยิงต้องไปยิงที่สนามยิงธนูใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ยิงเล่นที่สวนที่บ้านได้ไหมลูกมีวิธีจะปลอดภัยกว่านั้นหนูสนใจไหม ยิงเล่นที่ไหนก็ได้
ยังไงฮะ
อยากได้ไหม มีวิธีนะ
ยังไงฮะ
ลองไหมลองไหมเอาทีมงานครับขอหน่อยครับอุปกรณ์ครับ
เฮ้ย มีแถมอ่ะ
เอ้ย
หนู มีความฝันและความฝันหนูเพื่อพ่อทีมงานก็มีความฝันอยากเห็นหนูมีรอยยิ้มตลอดเวลาในการเล่นกีฬายิงธนูนะลูกนี่คืออุปกรณ์ เล่นที่ไหนก็ได้ เล่นให้ปลอดภัยนะลูกนะสำหรับหนูน้องพอเพียงลูก
โอ้โห น่ารักมาก
ถือให้ถือให้ น้องพอเพียงและครอบครัวครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากลูก
วันนี้น้องพอเพียงแสดงให้พวกเราเห็นแล้วว่าความแน่วแน่มุ่งมั่นและตั้งใจจะเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จได้อย่างเช่นน้องพอเพียงครับ
ก็เก่งมากครับก็ทำได้ตามที่คาดไว้ครับก็ยากครับยาก
หนูรักพ่อ
โอ้โห เอา
ได้ดูเคยดู Super10 มาก่อนไหมลูก
เคยเจ้าป้าปืนที่พอเจ้า
ชอบใครใน Super10 บ้างฮะ
เย่พอเพียงเจ้า
อ๋อน้องพอเพียงชอบทำไมถึงชอบพอเพียง
เย่พอเพียงเก่งเจ้า
พร้อมที่จะโชว์ฝีมือยังลูก
เจ้า
อ่ะลุยเลย
โจทย์ของเขาคือการยิงลูกโป่งลูกนี้แต่ลูกโป่งไม่ได้อยู่เฉยๆครับลูกโป่งจะเคลื่อนไหวแบบนี้ครับ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
โอกาสของน้องแพมคือ หนูต้องเล็งยิงจากช่องนี้นะลูก ถ้าหนูยิงไม่โดนช่องนี้ต้องรีบวิ่งมายิงช่องนี้ต่อให้ทัน ถ้าเลยหลุดตรงนั้นไปปุ๊บถือว่าภารกิจไม่สำเร็จ
พอเลยจากตรงนั้นไม่ต้องเล็งแล้วนะครับ
ครับ ยากไหมลูก
อยากเจ้า
เอางี้ได้ไหมให้กรรมการมาช่วยยิงอีกคนนึงตรงเนี้ย
เจ้า
เอาไหมเลือกกรรมการคนไหนลูก
คนที่ผมเหมือนน้องนะเจ้า
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ คนที่อะไรนะ
คนที่ผมเหมือนน้องนะเจ้า
หัวผมเลยนะ
ผมเหมือนน้อง
เขา
เรียก
ผมเหมือนน้องหรือเจ้าคนนี้ดี พี่พอเพียงครับ
โอเค
จำได้เถอะ ตัวจริงเป็นไง
งามเจ้า
งามเจ้า สวัสดีครับพอเพียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โตมากอ่ะ
รู้ไหมว่าเขาชอบชื่นชอบเรา
รู้ค่ะ
นี่ได้เจอตัวจริงแล้วอยากจะบอกอะไรพี่พอเพียงลูก
พี่พอเพียงงามงาม
นักกีฬาครับจับมือกันก่อนมาช่วยกันมาช่วยกัน แนวยิงเป็นแบบนี้ครับ แนวนี้คือแนวแรกของน้องแพมถ้าน้องแพมยิงแล้วเกิดพลาดพี่พอเพียงช่วยเก็บ ถ้าเก็บได้ก็คือทำภารกิจนี้ได้สำเร็จครับแต่ถ้าหลุดตรงนี้ไปถือว่าภารกิจไม่สำเร็จนะลูกเข้าใจไหม
เจ้า
มาประจำที่ครับ น้องแพมจ๋า ยิงลูกโป่งตอนที่มันหลุดจากมือแล้วนะ
เจ้า
เข้าใจก่อน
เข้าใจแล้วเจ้า
เราบ่มีปัญหากันก่อน เราฮักกันก่อน
ฮักเจ้า
โอเครอดละ พร้อม เตรียมตัว ไปครับ
ไม่ต้องถึงมือพี่พอเพียงเลยเหรอ เฮ้ยเก่งอะเก่งอะ เออ
โอ้โห
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เดี๋ยว ขอลองอีกทีหนึ่งขอลองอีกทีนึงครับทีมงานครับขอลูกโป่งครับ น้องแพม สนุกก่อ
ทุกวันเจ้า
เอาอีกก่อ
เอาเจ้า
เอาอีกนะครับมา เตรียมตัวนะครับ พร้อม ไปแล้วครับ โอ้ย
เอ้ยน่ารักเลยอ่ะ
ถ้ามารูปการนี้ผมเกรงว่าพี่พอเพียงจะไม่ได้โชว์ฝีมือครับ
ใช
งั้น่โจทย์ผมจะยากขึ้น2 เท่า
ฮะ
ทีมงานครับมาโจทย์สุดท้ายครับ
ยากกว่านี้
ใช่
สู้เปล่าสู้ค่ะ
เราจะปล่อยลูกโป่ง พร้อมกัน2ลูก น้องพอเพียงสู้ไหมครับ
ค่ะ
น้องแพมสู้ก่อน
สู้เจ้า
เสียงสูงทั้งคู่
พร้อมนะครับ ลูกแรก ไปแล้วครับ โอ้ยลูกสองไปแล้วครับ ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เรามีเด็กคนหนึ่งที่เขามีพี่พอเพียงเป็นไอดอลฝึกธนูได้2 เดือนครับมาแสดงความสามารถบนเวที Super10 กับโจทย์ที่ไม่เคยท้าใครมาก่อน ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับน้องแพมครับ
ก่อนจะไปถึงน้องแพมนะพอเพียงรู้สึกไงบ้างลูกได้เป็นไอดอลของน้อง
ตื่นเต้นมากค่ะ
วันที่หนูมาทำความสามารถเนาะมันมีเด็กอีกหลายคนเลยที่เขามองหนูแล้วเขาก็อยากที่จะเก่งให้ได้เหมือนกับพี่พอเพียงวันนี้น้องแพมก็มาทำให้เด็กอีกหลายคนที่เขาดูเขาก็จะอยากเก่งเหมือนพี่แพมตามมาแล้วสิ่งที่หนูอยากเป็นหนูอยากเข้า Sport Hero Club ใช่ไหมลูกโอ้ครูมั่นใจเลยว่าถ้าวันนี้หนูได้อุปกรณ์ดีๆของพวกเราไปนะแล้วก็ฝีมือนี้แล้วก็ใจนี้ มันพาหนูไปสู่ที่ไหนก็ได้ลูกไม่ใช่แค่ Sport Hero Club แล้วคนที่มีจิตใจกตัญญูอย่างหนู จิตใจอันนี้มันจะขับเคลื่อนหนูไปถึงเป้าหมายของหนูเองนะลูกนะ ครูเป็นกำลังใจให้ลูกขอบคุณค่ะ
เจ้า เจ้า
ความฝันของเขาครับเหมือนกับเด็กๆทุกคนครับอยากมีอุปกรณ์คู่ใจไว้ฝึกฝนอยากได้ธนูเป็นของตัวเองครับ ทั้ง3ท่านครับ
พวกเราให้ ผ่าน
ไม่รู้ว่าอุปกรณ์จะเป็นยังไงนะพี่พอเพียงครับปิดตาน้องไว้ อย่าเพิ่งมองนะลูก
อย่างก็อะไรนะ
เฮ้ย
Hunger Game อะไรนะ
Hunger Game
Hunger Game อ่ะ
น้องแพมมองได้แล้วลูก อยากจับไหมลูก อยากจับนะลูก ไม่ใช่แค่ธนูลูกยังมีลูกธนูด้วยแล้วก็อุปกรณ์ครบชุดนี่ลูกหนูเห็นไหมลูกธนูจริงๆอ่ะมันต้องมีหางครบแบบนี้ลูกอย่างเงี้ยลูกนะพี่ซุปแจ้งเรื่องไปที่ผู้ใหญ่ King Power ว่า เราไปเจอเด็กคนหนึ่ง รักธนูมากแล้วก็เขาต้องการอุปกรณ์ฝึกฝนนะลูกผู้ใหญ่ King Power บอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับเราต้องการส่งเสริมเด็กไทยก้าวสู่ระดับโลกอยู่แล้วดังนั้น King Power ขอมอบธนูลูกธนูและมอบทุนสนับสนุนให้ลูกอีก 10,000 บาท เอาไปให้คุณตานะลูกนะรวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power รวมมูลค่า 40,000 บาทครับ
เอาไปลูกเอาไป เอาไปลูก
พี่พอเพียงมีของแทนใจบางอย่างที่พี่พอเพียงรักมากวันนี้พี่พอเพียงอยากจะมอบให้กับหนูไว้เป็นของที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งได้เคยพบได้เคยเจอกันแล้วก็ได้ร่วมพิชิตภารกิจจาก Super10 ลูก ที่หนูมีอยู่เนี่ยมันเป็นท่อ PVC ใช่ไหมลูกพอเพียงอธิบายน้องหน่อยลูกมันมีความหมายไงพอเพียงครับ
อันนี้เป็น arm guard อันแรกที่พี่ใช้นะ แล้วก็ จริงๆ ปัจจุบันพี่ก็ยังใช้อยู่ แต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่ก็จะมอบให้น้องแพมนะคะ ขอบคุณเจ้า
นอกเหนือจากเป็นของที่พี่พอเพียงรักแล้วเนี่ย มันมีความหมายว่ามีความทรงจำว่าทั้งคู่รักธนูและธนูพาเรามาเจอกันมาอยู่ร่วมกันพิชิตภารกิจร่วมกันนะลูกนะวันข้างหน้าเนี่ยโจทย์ของหนูในชีวิตก็จะยากไม่ต่างจากโจทย์ Super10 แต่ถ้าหนูตั้งใจมุ่งมั่นหนูทำได้แน่นอนขอบคุณที่มา Super10 นะลูกนะ อัจฉริยะพันจิ๋วธนูของเรานะครับน้องแพมครับขอบคุณครับ ขอบคุณพอเพียงด้วยลูกขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปให้ พี่คุณครูเป่ากระหม่อมหน่อยครับไปใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวพี่หอย เดี๋ยว อะไร
คุณตาร้องไห้ทำไมฮะ
คือเราทำรายการ Super10 แล้วเราเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกดีใจที่มันมีรายการแบบนี้ที่ทำให้แบบว่าน้องๆที่มีโอกาสแล้วก็บางทีไม่มีโอกาสเนี่ย ได้เข้ามาสู่รายการเราแล้วเขารักตาแบบ ทนไม่ไหวจริง สุดยอดน้องๆคู่นะครับผม
ขอบคุณทั้งสองคนนะลูกหนูคือแรงบันดาลใจคุณภาพของประเทศนี้ทั้งคู่เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับ
คุณน้องไปให้
โอ้โห โอ้ย
น้ำตาจะไหลเหมือนเห็นลูกหลาน
โตหมดแล้ว
โอ้ยลูก
โตแล้วลูก
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับ
โอ้โห
โอ้
ดีใจจังเลยที่ได้เจอนี่น้ำตาจะไหลจริงๆเหมือนเจอลูกหลานทำไมโตขนาดนี้เอาแนะนำตัวอีกครั้งให้ผู้ชมทางบ้าน
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพอเพียงค่ะ กัสมาสินธุภิญโญ อายุ 18 ปีค่ะ
ครับ
ปัจจุบันเป็นนิสิตชั้นปีที่ 2 สาขาวิชานาฏยศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
น้องพี่เหรอ
ใช่ค่ะ
รุ่นน้องพี่หอยโอ้้ย
โอ
ค่ะก็หลังจากที่ออกรายการไปรอบที่แล้วค่ะ ก็ ฝึกซ้อมยิงธนูต่อมาเรื่อยๆค่ะ ได้มีโอกาสแข่งขันทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
อืม
ได้มีโอกาสไปแข่งในนามทั้งตัวแทนประเทศไทย แล้วก็ไปแข่งร่วมกับพี่ๆนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะ เมื่อปี
ครับ
2023 ที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสไปแข่งที่ฮ่องกงค่ะ รายการ Asian Youth Indoor Archery ค่ะ ได้รับ 2 เหรียญทอง แล้วก็คะแนนรวมสูงสุดในทุก category ค่ะ รวมถึง เมื่อปลายปีค่ะ เมื่อปลายปีที่ผ่านมาเพิ่งเข้ารับพระราชทานรางวัลค่ะ ได้รับคัดเลือกเป็นนักเรียนรองพระราชทานค่ะ
อืม
ท่านคณะกรรมการครับเรามีเป้าบังสตรอเบอรี่อยู่ พอเพียงเขาไม่เห็นว่ามีสตรอเบอรี่อยู่ข้างหลังเพราะว่ามีเป้ากระดาษบังอยู่ความยากที่สุดไม่ใช่เรื่องเป้าที่บังอยู่ครับท่านกรรมการดูข้างบนครับ ข้างบนมีห่วงอยู่
เฮ้ยอย่าบอกว่าปล่อยเป็นลูกตุ้มมาเนี่ยเหรอ
ไหนอ่ะ
พอเพียงหนูมีโอกาสในการทำภารกิจนี้2 ครั้งนะลูกแต่ต้องทำแล้วโดนเลย
เกินจัง โหดมาก
เมื่อหนูพร้อมจะยิงหนูบอกว่าพร้อมพอหนูบอกว่าพร้อมปุ๊บห่วงนี้จะหล่นลงมาแล้วก็ แกว่งบังตลอดเวลา
โอ้โห
หนูต้องกะเวลาให้มันพอดีจริงๆก็คือว่ายิงทะลุกระดาษแล้วลอดห่วงไปโดนสตรอเบอรี่
ค่ะ
โอกาสทำสิ่งนี้2 ครั้งนะครับอยากให้มีคนคอยแบบชี้เป้าใกล้ๆไหมลูกเพราะว่าพี่ฮอตยังไม่ได้ทำอะไรเลยให้พี่ฮอตชี้ว่าอยู่ตรงไหน
เออ
เอาไหมลูก
สนใจไหมคะ
น้องถามว่าสนไหม
เดี๋ยวผมไม่มีชีวิตกลับครับ
โอเคเขาต้องไปเตะบอลต่อเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยโอกาส2 ครั้งนะลูกโอกาส2
ค่ะ
ครั้งครับพวกเราครับกำลังใจกับน้องพอเพียงครับ ถ้าพอเพียงพร้อมแล้วเข้าสู่ภารกิจได้เลยครับ
พร้อมค่ะ
วิ วิ วิจบ ยอดจบนะจบนะ
ท่านผู้การครับตรงนี้ทะลุนะครับและลอดห่วงแล้วดูสตรอเบอรี่ครับ
จ
กลางสตรัอเบอรี่ครับภารกิจนี้
ง
สุดยอด
ผ่านครับ
ยอดสุดยอด
สุดยอดโอ้โห
แม่นมาก
Amazing คือ อยู่ดีก็ขึ้นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เข้าใจกูพี่เข้าใจกู
คือแค่รู้สึกว่า กี่ปีนะพี่ซุปเราอยู่กันมาเนี่ย
9 ปี9 ปีครับ
9 ปีนะ
9 ปี
คือเวทีเนี้ย เด็กผ่านมาแล้วก็ผ่านไปใช่ไหมคะนะทำไมมันขึ้นจังเลย เดี๋ยวกันนะคะ <coughs> คือก็แค่รู้สึกว่า เห็นเด็กผ่านมาแล้วผ่านไปเนี่ย แล้วเราจะมีความคิดถึง จริงนะ แล้วอยากรู้ว่าเขาเติบโตไปเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ มันดีใจ ที่แค่แบบภาพเปิดมาแล้วพวกหนูแบบ อยู่ในชุดนิสิตนักศึกษากันเนี่ย เรารู้สึกว่าเด็กของเราได้เติบโตแบบงดงามจริงๆอ่ะ ครูเชื่อว่าไม่ใช่แค่ครูหรอก ครูเชื่อว่าทีมงานทุกคนแล้วก็รวมไปถึงคนที่เป็นแฟนคลับรายการที่เขาเห็นหนูมา มันเหมือนเห็นลูกหลานเติบโตลูก แล้วพวกหนูรักษาเนื้อรักษาตัวกันดีรักษาความฝันกันอย่างงดงามมากๆยัง มุ่งมั่นในเป้าหมายยังเป็นลูกที่ดีของครอบครัวแล้ววันนี้หนูมาเพื่อที่จะส่งมอบ ไปให้พี่น้องทหารหาร คือมันงามงามทั้งหมดตั้งแต่หนูทำมาจนถึงวินาทีนี้เลยครูขอบคุณมากๆที่กลับมาเจอกันเข้ามาทักทายขอให้รู้ว่าเราไม่ได้เจอกันแค่ครั้งเดียวลูกมันเจอกันแล้วเจอกันเลยมันเป็นเหมือนญาติเหมือนครอบครัวดีใจที่พวกหนูกลับมาลูกขอบคุณมากค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ